118 ปีของการรถไฟก็เรากำลังจะทำหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะยิ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการขนส่งระบบทางรางเป็นพิเศษนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็คือตอบสนองนโยบายของรัฐบาล เราจะมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ แล้วก็มีการซื้อโบกี้รถโดยสารในเชิงพาณิชย์ มีการซื้อหัวรถจักรถ้าเรามีทางคู่ครบถ้วนตามโครงการที่ทางรัฐบาลให้งบประมาณมาเนี่ยการให้บริการกับประชาชนผู้ใช้บริการทั้งหลายเนี่ยก็จะได้มีความสะดวก ประชาชนผู้ใช้บริการก็จะเห็นภาพเร็วๆนี้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของห้องน้ำของขบวนรถไฟนะครับ